สวัสดีค่ะ อ่า ฝนว่าทุกคนคงเคยเล่นเกมมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งเกมนั้นมีมากมายหลายอย่าง แล้วก็แต่ละคนก็ชอบเล่นเกมไม่เหมือนกัน เช่น บางคนอาจจะชอบเกมฝึกเชาวน์ปัญญา ฝึกสมาธิ ต่อสู้ รถแข่ง โอ้ แล้วแต่เลย เดี๋ยวนี้ในโลกที่ไร้พรมแดนมีเกมเยอะแยะมากมาย วันนี้ฝนเองก็มีเกมมาให้เล่นเหมือนกัน แต่ว่าคำตอบนั้นน่ะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เลือกได้ตามจริตเลยอ่ะก่อนเล่นเกมฝนขออนุญาตกำหนดกติกากันก่อนเพื่อที่เพื่อที่จะให้เราได้รู้ว่าจะได้เล่นกันยังไงนะคะ ฝนกำหนดว่ามีพี่น้องสองคนชื่ออ่ะพี่ชื่อนายแดง น้องชื่อนายดำง่ายๆอย่างนี้แหละ วันหนึ่งนายแดงกับนายดำสองพี่น้องเนี่ยถูกปิดล็อกไว้ในห้องขนาดสามคูณสามแต่ไม่มีเพดานไม่มีหลังคานะคะ เป็นห้องโล่ง กติกาก็คือว่าทุกครั้งที่ไม่ว่าจะแดงหรือดำขยับตัวเนี่ยต้องอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามเสมอ ดังนั้นสองคนไม่สามารถที่จะมาอยู่ใกล้ชิดกันได้ และตรงกลางระหว่างคนสองคนมีกองไฟอยู่หนึ่งกอง ซึ่งกองไฟนั้นน่ะไม่ได้แบบใหญ่ที่จะถึงขั้นว่ามีความร้อนเนี่ยทำให้ฆ่าสองคนนี้ได้ แต่ก็ไม่ได้เล็กที่จะแบบเฮ้ยไม่มีอิทธิพลอะไรเลย อารมณ์ประมาณว่ากองไฟนั้นน่ะทุกคนรับรับรู้ได้ รับรู้ถึงความร้อนมันได้หลังจากที่เดินขยับหาช่องทางออกกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เหนื่อยก็หยุดละ safe mode หยุดพักกันไว้ ระหว่างที่นั่งพักนั้นน่ะ แดงเห็นว่าที่ฝั่งของดำน่ะ มีถังอยู่หนึ่งใบ แดงก็เลยแบบด้วยความที่ร้อนมากก็เลยตะโกนเลย เฮ้ยเฮ้ยดำ ข้างนายอ่ะ มีถังอยู่หนึ่งใบ เอามันมาดับไฟเลย เอาเลยน้อง เอ้ยเร็วๆพี่ร้อนเหลือเกิน พี่ไม่ไหวแล้ว ส่วนดำหันไปเฮ้ยจริงด้วยว่ะแล้วก็เสียงของพี่ชายที่เร่งเร้าอยู่นั่นน่ะ ปรากฏว่าทำให้ดำนั้นน่ะไปหยิบถังแต่พอทำท่าว่าจะเอาถังนั้นเนี่ยเทลงในกองไฟ ดำก็เอะใจขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยในถังเนี่ยน้ำหรือน้ำมันวะ เพราะถ้ามันเป็นน้ำเฮ้ยโชคดีไปเราสองคนเอ่อเย็นละคราวนี้ไม่ร้อนแล้วแต่ถ้ามันเป็นน้ำมันล่ะโหเราสองคนเนี่ยลำบากแน่ซวยแน่หรืออาจจะตายก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะลุกโหมใหญ่มาก และที่สำคัญคือถ้ามันใส่ไปแล้วอ่ะมันถอนคืนไม่ได้แล้วนะ ในภาวะที่ดำอ่ะคิดอยู่ว่ามันคือน้ำหรือน้ำมัน แดงก็บอกเร็วสิดำเร็วเร็วสิพี่ร้อนจนจะทนไม่ได้อยู่แล้วคำถามคือคุณคิดว่าเนี่ยระหว่างที่แดงกำลังเร่งเร้าเร่งเร้าอยู่เนี่ยถ้าคุณเป็นดำแล้วถ้าคุณรู้ว่ามันคือน้ำคุณจะตัดสินใจยังไง และถ้าคุณรู้ว่ามันคือน้ำมัน คุณจะตัดสินใจยังไง โดยที่แดงเขาไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร แต่แดงก็เร่งเร้าเร่งเร้า เทมาสิ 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 จบแค่นี้ ง่ายเนาะ ง่ายไหม <laughs> จะคิดมาทำไมง่ายๆแบบนี้เนาะ คือมันเป็นเรื่องที่เป็นเกมเนี้ยฝนคิดมาเพราะว่ามีคนโทรมาปรึกษาฝนว่า เฮ้ยแกทำยังไงดี พี่ฉันโทรมายืมเงินอีกแล้วว่ะ เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมาก แต่ทุกครั้งเขาก็บอกว่าแบบนี้เหมือนกันว่าเดือดร้อนมาก และให้ยืมไปฉันไม่เคยได้คืนเลย ฉันจะทำยังไงดี ฝนก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่า ฝนไม่รู้หรอก ฝนไม่สามารถจะตัดสินแทนคุณได้ว่าคุณควรทำยังไง แต่ถ้าเงินที่คุณใส่ลงไปเนี้ยมันคือน้ำสามารถที่จะดับไฟให้พี่ชายคุณ หรือช่วยให้เขาหายร้อนลงได้ คุณคงรู้ว่าคุณควรที่จะทำยังไง แต่ถ้าไฟเนี้ย แต่ถ้าเงินเนี้ยที่คุณเติมลงไป มันคือน้ำมัน คุณก็รู้เหมือนกันว่าไฟมันอาจจะลุกแล้วก็ใหญ่โตขึ้นมากกว่าเดิมในอนาคต แต่ปัจจุบันที่คุณเติมลงไป คุณรู้ว่าคุณสามารถดับไฟหรือความร้อนในใจของพี่ชายคุณได้ แต่อนาคตค่อยว่ากัน อันนี้แล้วแต่เลย ซึ่งฝนก็เชื่อว่าบางครั้งก็เราเองอาจจะเคยนำไฟไปให้ใคร หรือมีใครนำไฟมาให้เรา ดังนั้นเราเลือกได้นะคะ ว่าถ้าเรามีน้ำเราก็ควรช่วยเหลือเขาแบบไหน แต่ถ้าสิ่งที่เราเติมลงไปมันคือน้ำมัน มันจะเป็นการช่วยเหลือหรือการทำร้าย อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะ จบแล้วสำหรับเกมวันนี้เนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ